The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน
ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Enterprise Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ episode ที่แล้วเนี่ยมีการพูดในเรื่องของตัว Customer Data Platform เป็น Success Story ของทาง Muji นะครับ ก็มีหลายๆคนถามเข้ามาว่าอยากให้เล่าว่าตัว Customer Data Platform เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า Customer Data Platform เนี่ยมันคืออะไรในรายละเอียดนะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว Customer Data Platform นะครับ อ้างอิงจาก ตัว definition ของครั้งที่แล้วที่พูดกันนะครับ Customer Data Platform เนี่ยก็คือในเรื่องของการที่รวมข้อมูลที่เป็น Data ที่เราเก็บมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล Purchase History ของลูกค้าต่างๆ ทั้งหมดใน Data Warehouse ของเรานะครับ โดยนำมันมา connect กับตัว ซี อาร์ เอ็ม หรือ Customer Relation Management ซึ่ง ซี อาร์ เอ็ม คืออะไร ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น Touch Point กับลูกค้านะครับ Touch Point ของลูกค้าคือไม่ว่าจะเป็นเว็บเป็นแอป หรือว่าเป็นช่องทางในการสื่อสารต่างๆของลูกค้านะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยในตัว ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยเราจะรู้เราจะสามารถเก็บข้อมูล browsing data ของทางลูกค้าได้ หรือที่เราเรียกว่า customer behavior นะครับ ว่าเขาเข้าเว็บเราเขาทำอะไรบ้าง เขามีการ browse ข้อมูลใน category ที่เขาสนใจอย่างไร หรือเขามีการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในช่องทางแชทต่างๆของลูกค้าของเราเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ กับอีกฝั่งหนึ่งที่เมื่อกี้ผมพูดเมื่อกี้ก็คือตัว Data Warehouse หรือที่เราจะเรียกกันว่า ดี เอ็ม พี แล้วกันนะ คือ Data Management Platform นะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คือตัว Data Warehouse นั่นแหละนะครับ ที่เรามีการเก็บข้อมูล Purchasing History ไว้มหาศาลจากเครื่อง พี โอ เอส ในร้าน retail ต่างๆนะครับ อันนี้เราเก็บไว้อยู่แล้ว แต่สองก้อนนี้เนี่ยมันไม่เคยมาชนกันนะครับ ตัว Customer Data Platform เนี่ยเกิดจากคอนเซปต์นี้แหละครับว่านำเอา Data Warehouse ที่มีข้อมูล Purchasing History เยอะๆเนี่ยกับ Touch Point ที่มี Customer Behavior เนี่ยเอามันมารวมกันตรงกลางนะครับ มันก็จะเกิดเป็น Customer Data Platform หรือที่เราเรียกว่า ซี ดี พี นั่นเองนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถนำมันมาวิเคราะห์ได้นะครับ หลังจากที่เราเอาข้อมูลว่าลูกค้าสอง สองกลุ่ม ข้อมูลสองกลุ่มนี้มันคือใครแล้ว เราจะนำมันมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็นำมันมาทำ real time analytics และ automate เพื่อที่จะไม่ต้องรอให้ engineer เนี่ยคอยมาวิเคราะห์เพื่อสร้างโปรโมชั่นอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่เราได้ข้อมูลการวิเคราะห์แบบ real time ที่อยู่บน ซี ดี พี แล้วเนี่ย เราจะนำข้อมูลนี้ไปนำเสนอให้กับลูกค้าผ่าน Touch Point ที่เป็น ซี อาร์ เอ็ม ในช่องทางต่างๆที่เรามีเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะตอบสนองกับ Customer Behavior ที่มันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมากในยุคสมัยนี้นะครับ นั่นคือ definition คร่าวๆนะครับ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าแต่ละ point มันคืออะไร แต่ว่า ถ้าเกิดว่าถามว่า CDP คืออะไรเนี่ย ง่ายๆก็คือการที่เรานำ Data ที่เป็นพวก purchasing history หรือว่า Data ที่เราเก็บข้อมูลให้เขากรอกเอกสารอะไรต่างๆนะครับ นำมันมารวมกับ ซี อาร์ เอ็ม ที่เป็น touch point ที่มี customer behavior นั้นรวมกันนะครับ ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นพวกของ machine learning ที่อยู่ในตัว customer data platform นะครับ มันจะมีพวก machine learning ที่มันสามารถสร้างอัลกอริทึมให้แบบอัลกอริทึมให้แบบ automation นะครับ ในการนำมันวิเคราะห์ เพราะว่าไม่ใช่ว่าลูกค้าเราเซิร์ฟ ไปบนแอปพลิเคชันของเราแล้วเนี่ย ที่เขาจะสนใจแค่ category นี้นะครับ เราอาจจะดู behavior เขามีการกดไปที่อื่นไหม Machine Learning อาจจะ suggest มาว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ย ดูจากข้อมูลมหาศาลของเราแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาซื้อนี้แล้วเขาจะไปซื้ออีกกลุ่มหนึ่งด้วย เราก็สามารถเอาข้อมูลเนี้ยไปทำ Marketing ต่อได้ในเรื่องของตัว Personalized Marketing ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมมี use case อีก use case หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ หลังจากที่ผมพูดในเรื่องของมูจิไปแล้วที่เป็นร้าน retail shop ที่ทำพวก sustainable product นะครับ วันนี้เนี่ยมีอีก use case หนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของตัว Shiseido นะครับ Shiseido เป็นเครื่องสำอางทุกคนคุ้นชินอยู่แล้ว แล้วก็คาดว่าทุกคนหลาย ๆ คนอาจจะเคยใช้แล้วด้วยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็น global brand เลยนะครับ มีแบรนด์ลูกเป็น สิบ สิบ product อยู่ในอยู่ในอยู่ในเครือของเขาเนาะ แล้วก็ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันคือเขามีอายุ ร้อยห้าสิบ ปีแล้วครับ เขาเพิ่ง celebrate ไป ร้อยห้าสิบ ปีมาเพื่อเร็วๆนี้เนาะ ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มีความประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆนะครับ โดยเขาเนี่ยมีคอนเซปต์ว่าเขาจะต้องให้ลูกค้าของเขาเนี่ย keep fresh keep young ไป next hundred year เลย ก็คือเขาก็ต้องการที่จะให้ คุณภาพชีวิตของลูกค้าของเขาเนี่ยในเรื่องของการทำ cosmetic ในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าหรือบำรุงผิวต่างๆนะครับ ไปในอีก หนึ่งร้อย ปีเลยนะครับ จริงๆแล้วตัว Shiseido เนี่ย ต้องบอกว่าเขาต้องการที่จะสร้าง one on one marketing บนพื้นฐานของ Database ของลูกค้าของเขา เนื่องจากว่าเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า ร้อยห้าสิบ ปีเนาะเขามีข้อมูลแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ แต่ว่าเขาอ่ะไม่สามารถทำสำเร็จได้ในการทำ ในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวนี้ใน Data Warehouse ของเขาอย่างเดียวนะครับ เอ่อแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัว Shiseido เป็น เป็น challenge ที่ยากกว่านะครับ เนื่องจากว่าเขาทำ ตัว Product ของเขาใน range ที่กว้างมาก มีตั้งแต่มีทุกเพศ มีทุกวัยเลยครับ การทำ Marketing Campaign หนึ่งอันเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ ฐานลูกค้าที่กว้างมากๆของทาง Shiseido ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า Shiseido ก็เลยเล็งเห็นว่าจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะทำ one on one marketing ให้เกิด customer loyalty program เนี่ยหรือทำตัว personalized marketing เนี่ยให้มันตรง target มากขึ้นได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขามีฐานลูกค้าเยอะมากๆแบบนี้เขาไม่สามารถที่จะ โฟกัส การทำ Marketing Campaign อันเดียว แล้วก็คาดหวังว่าการยิงตุ้มออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับเข้ามาซื้อของในตัวของระบบของเขาได้นะครับผม ก็เลยเป็น challenge ที่เกิดขึ้นว่าแน่นอนว่าตัว Shiseido เนี่ยเขาต้องการที่จะทำ Customer Data จากหลาย ๆ storage ของเขานะครับ ที่แบ่งเป็น segment marketing ของเขาแล้วด้วยเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบระบบเดียว แล้วก็ก่อให้เกิดตัวการทำ personalized marketing ให้ได้นะครับ หลังจากที่เขาได้ challenge ของเขาแล้วเนี่ยเขา empathy แล้วว่า pain point เขาคืออะไรเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาตั้ง goal แล้วนะครับว่าเขาต้องการที่จะส่ง appropriate personalized offer ไปให้กับลูกค้าเขาเพื่อที่เขาจะสร้าง revenue growth ของเขาใน S curve ถัดๆไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าหลังจากที่ทาง Shiseido เนี่ยมีความเข้าใจแล้วว่าลูกค้าของเขามี segment กว้างมาก แล้วก็มีกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มนะครับ แล้วเขาก็มี store data หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีของเขาเนี่ยในการที่เขาจะมานำวิเคราะห์นะครับ แน่นอนว่าเขาต้องการระบบที่มีประสิทธิภาพแน่ ๆ ในการที่จะมานำมาวิเคราะห์แล้วก็สร้างเป็น personalized marketing ในระดับของ real time ด้วยกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูถึงจุดนั้นเนี่ย ผมขอย้อนกลับมาก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้ว Shiseido เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ แล้วเขาไม่ได้เพิ่งทำเรื่องพวกนี้นะครับเขาเมื่อ แปดสิบ กว่าปีก่อนเนี่ยเขาก็เริ่มทำเรื่องพวกนี้แล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นการทำงานแบบดั้งเดิมแบบ person to person marketing ยกตัวอย่างเช่น เราได้เมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนแล้วกันครับไม่ต้องย้อนถึง แปดสิบ ปีเออเรา person to person เนี่ยคือเราได้เบอร์ชัวร์มา แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเราก็เดินเข้าไปในช็อปของทาง Shiseido ในแบรนด์ต่างๆ เขาก็จะมีเขาเรียกว่า person person sales person แล้วกันนะครับ ที่จะเข้ามาดูแลเราให้ข้อมูลเรา หรือแม้กระทั่งทำในเรื่องของการขอกรอกข้อมูลว่าเราสนใจอย่างไรเรา preference ยังไงอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการส่งอีเมล ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรไปที่บ้านนะครับ ตามยุคสมัยที่เทคโนโลยีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่เมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันเฟื่องฟูมากๆนะครับเขาก็เริ่มมีการทำ digital component ขึ้นมาละก็หลักๆ ก็เหมือนกับแบรนด์ทั่วไปนะครับ ก็คือในเรื่องของที่เขาทำเว็บทำแอปทำไอตัว Touch Point ที่มันเป็น support ในเรื่องที่อินเทอร์เน็ตเขาเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับทำออกมามากมายเลย แล้วก็เริ่มเก็บพฤติกรรมของลูกค้าได้แล้วด้วยนะครับ เช่นเรื่องของการทำ Insight App เนี่ย Customer เขา browse ตัว Category อะไรตัว Catalog อะไรเขาสนใจ Product อะไรมีการ Add to cart แต่ยังไม่เกิดการเดินเข้ามาซื้อในในร้านหรือเข้ามาทดสอบทดลองใช้ในร้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยทาง Shiseido เนี่ยเขาก็เริ่มมีการมองเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมูลของเขานะครับ มันมหาศาลเกินไปกว่าที่เขาจะนำมันมาวิเคราะห์ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักหลักหลักเลยเนี่ยคือทาง Shiseido เนี่ยเขา เขาก็มีการพัฒนาในเรื่องของ best guess assumption นะครับ คือเขาเริ่มเดาแล้วว่าก่อนที่เขาจะมีตัว customer behavior ที่ตัว ซี ดี พี เนี่ยนำมันมาใช้เนี่ยเขาก็มีทำอัลกอริทึมในเรื่องของ best guess ว่าเอ๊ะลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะสนใจอะไร ลูกค้ากลุ่มนี้เราจะ offer อะไรให้เขา เขามีการทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ทันการแล้วครับ เพราะว่าด้วยยุคสมัยนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง มาถึงปี สองพันยี่สิบ ที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ย customer behavior นี่เปลี่ยนแปลงจนไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วนะครับ คือการที่เขา ทำ best guess อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับ เขาก็เลยเริ่มมองหาอะไรที่มันจะสามารถเก็บ customer behavior และนำมันวิเคราะห์รวมกันกับตัว database ที่เขามีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง Shiseido เขาค่อนข้างทันสมัยนะครับ แล้วเขาก็เล็งเห็นแล้วว่า เเขาอยากจะนำข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์จริงๆ โดยที่ไม่ต้อง best guess และอันนี้เราจะเก็บข้อมูลจาก customer behavior จริงๆ แล้วก็นำมันมาวิเคราะห์ได้จริงๆนะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะเกิดตัว ซี ดี พี อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ตัว Shiseido เนี่ยคือต้องเจอกับปัญหามากมายเลยครับ คือด้วยความที่ข้อมูลเขามหาศาลมาก segment เขาใหญ่มากๆเนี่ย เขาไม่สามารถร้อยต่อความสัมพันธ์ของข้อมูลได้ครับ ข้อมูลลูกค้ากระจัดกระจายมาก อยู่ใน Database แล้วก็มีการทำ Data Cleansing กันยกใหญ่เลยนะครับ แต่ด้วยความที่ Shiseido เนี่ย มี Customer Touch Point หลากหลายด้วยเนี่ย ก็เพราะว่าเขามีหลายแบรนด์นะครับ ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายในเชิงของข้อมูลมากๆ แล้วก็มีข้อมูลเยอะมากๆเลยนะครับ ที่ไม่สามารถนำไปไปใช้งานได้นะครับ จากความพยายามหลาย ๆ รอบเนี่ย มีความพยายามนำข้อมูลจาก Data Warehouse เนี่ยมาทำ Data Cleansing นะครับ แล้วก็มีการทำงานที่มีความซับซ้อนและเสียเวลามากๆ เขาเคลมเลยนะครับว่าบางทีการทำ Marketing Campaign บางอย่างของเขาเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลออกมา แล้วก็นำมันมายิงเป็น Marketing Ad ซึ่งในยุคสมัยก่อนเนี่ยอาจจะได้ผลนะครับ แต่ตอนนี้ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยเริ่มเข้ามา ทำให้ customer behavior เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากนะครับ เขาก็ต้องมองหาแล้วว่าเขาจะทำยังไงให้เขาตามลูกค้าให้ทันนะครับ โดยที่เขาก็เลยเริ่มนำไอ้ตัว customer data platform เนี่ยนำมาใช้นะครับผม หลังจากที่เขา combine ตัว data source เข้ามาเป็น customer data platform ได้แล้วเนี่ย Shiseido ก็เริ่มแล้วครับที่จะ deliver personalized marketing campaign เนี่ยแบบ one on one ให้กับลูกค้าเพื่อสร้าง customer experience ให้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีก keyword หนึ่งคือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว engineer time ในการ support ของเขาละ เพราะว่าตัว Customer Data Platform เนี่ยเข้ามาจัดการเรื่องพวกนี้ ซึ่งเป็น keyword สำคัญเลยนะครับที่ เขาเคลมว่าตัว Marketing Team เนี่ยจะเป็น Owner ของระบบนี้นะครับ keyword นี้ผมอยากจะขยายความนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่ระบบทุกระบบเนี่ย ไอ ที เป็น Owner นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี อาร์ เอ็ม เป็นระบบ อี อาร์ พี หรือเป็นระบบ Supply Chain ก็ตาม คนที่เป็น Owner ของระบบจริงๆเนี่ยคือคนที่ใช้งานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะขอให้ ไอ ที ทำอะไรแต่ละอย่าง ในเรื่องของการทำ Marketing Campaign วิเคราะห์ Data ออกมาในระบบในระบบ CDP เนี่ยแน่นอนว่า Marketing Team เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ tricky นิดนึง แต่ว่าเรามองว่าเราเวลาเราจะสรรหาระบบเข้ามาใช้ในองค์กรเนี่ยอาจจะต้องขอให้คนที่เป็น owner จริงๆเขาสามารถใช้ระบบของเราได้โดยที่ใช้ minimum support จาก Engineer หรือ ไอ ที ให้ได้น้อยที่สุดนะครับ หลังจากที่เขาเกิดความพยายามในการที่จะนำ Data มา sync กับระบบ CDP แล้ว ผลตอบรับก็ค่อนข้างเกินคาดเลยนะครับ เขาก็เคลมว่าประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ revenue ในร้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ revenue ก็ growth สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างสนใจมากว่า net income เขาโต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เลย เนื่องจากว่าเขาเริ่มสามารถที่จะเข้าใจ customer behavior ของเขาได้จริง ๆ แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการที่ส่ง personalized marketing เนี่ยเข้าไปตรงจุดมาก ๆ ในฐานลูกค้าอันมหาศาลของเขานะครับ ก็เขาก็เลยเคลมว่าตัว Shiseido เนี่ยตัว loyalty app ของเขานะครับ experience เขาค่อนข้าง highly เอ่อ personalized มาก ๆ นะครับ แล้วก็เขาสามารถมาวิเคราะห์ฐานข้อมูลของลูกค้า วิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า โดยที่ไม่ต้องให้แต่ก่อนเราต้องทำไงครับ แต่ก่อนเราเราต้องให้ลูกค้าติ๊กเนอะว่าสนใจอะไร ติ๊ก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 แล้วเราก็เอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแต่เราเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นแล้วเนาะว่าเอ๊ะเราสนใจอะไรบ้างเรามาติ๊กติ๊กเป็นกล่องเป็นเอกสารหรือว่าในฟอร์มนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่สนใจละเขาก็แค่คุณมาใช้แอปเรา คุณมาใช้เว็บเรานะครับเขาก็จะรู้ทันทีว่าพฤติกรรมของเราเป็นอย่างไรนะครับ และผลที่ได้คืนมาเนี่ยคือสามารถดีไซน์การสื่อสารผ่าน Loyalty App ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือแอป Notification ถ้าเกิดว่าเรา allow ให้เขาใช้เนาะนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้เขาก็เสริมมาอีกว่า การที่เขาจะดูด้วยความที่เขามีลูกค้าที่มันเป็น segment ที่มันเยอะมากๆ อายุน้อยอายุกลางๆ อายุเยอะๆ ผู้ชายผู้หญิงเพศต่างๆนะครับเขาก็เคลมว่าเขาสร้างโมเดลจาก customer segment แบบนี้ครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือ demographic ว่า who is the customer ลูกค้าเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร อาศัยอยู่ที่ไหน location สิ่ง location base หรือ location marketing อะไรพวกเนี้ยที่เขาไปบ่อยๆเนี่ยมันคืออะไรไอแอปพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราติ๊กให้เขาเก็บข้อมูลเนี่ย มันจะเก็บข้อมูลของเราหมดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องแรกที่เขานำมันมาวิเคราะห์สร้างเป็นโมเดลของ customer ส่วนเรื่องที่ สอง เป็นโฟกัสในเรื่องของ brand loyalty นะครับ คือลูกค้าเนี่ย ชอบแบรนด์ของเราแค่ไหน มีการ repost มีการโพสต์แบรนด์ของเราหรือเปล่า หรือมามีการไปกดไลค์ใน Facebook ใน Twitter หรือใน Instagram ของแบรนด์ Shiseido หรือเปล่านะครับ ข้อมูลพวกนี้เขาก็จะสามารถเก็บของเราเข้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม คือ Channel นะครับจำได้ไหมครับว่า Channel เนี่ย อย่าง ซี อาร์ เอ็ม มันเป็น Touch Point เนาะ มันมีหลาย Channel มันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่แอปแค่นะครับ มันจะมีเรื่องของ Customer ไอตัว Facebook ตัว Instagram ตัว Twitter หรือตาม Social Platform ต่างๆนะครับ อันนี้เขาก็ต้องเก็บด้วยว่าลูกค้าคนนี้เขามาซื้อ Product ของเราผ่านเว็บหรือผ่านร้านลูกค้าคนนี้ไม่ชอบออกจากบ้าน search ซื้อของผ่านเว็บ หรือลูกค้าคนนี้ใช้ Facebook ในการสั่งซื้อหรือสั่งซื้อในเว็บ online store ต่างๆนะครับ ข้อมูลตัว Channel เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลในการเก็บวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าเขาจะได้นำมันไปส่งไปในช่องทางที่ลูกค้าคนนั้น prefer ได้ อย่างถ้าเรารู้แล้วว่าลูกค้าคนนี้ชอบไม่ชอบมาร้านนะครับ เราก็อาจจะไปอาจจะเอา sales person เนี่ยเข้าไปชาร์จเขาในร้านได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม customer experience ที่น่าสนใจ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าคนนี้เขาไม่สนใจเขาเช็คในอีเมลเนี่ยมันมีการเปิดอีเมลขึ้นมาอ่าน เราก็อาจจะยิงอีเมลซ้ำเข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาได้รับ brand awareness ของเราอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือ interest คือลูกค้าคนนี้สนใจอะไรนะครับ บางทีสนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิว ผลิตภัณฑ์แต่งหน้าหรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่อย่างที่ผมเรียนว่าไม่ต้องมาติ๊กแล้วนะครับ แค่เรา browse เข้าไปหรือ search สิ่งที่น่าสนใจ หรือบางทีเขาอาจจะดึงข้อมูลเกี่ยวข้องกับคุกกี้ที่เรา search ในเว็บไซต์ของในเว็บไซต์เบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์ของเราหรือในมือถือเนี่ยเขาก็จะสามารถรู้ทันทีนะครับว่าเราต้องการหรือเราสนใจใน Product ในมุมมองไหนบ้างนะครับสำหรับ สี่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวโมเดลนะครับที่ทาง Shiseido เนี่ยเขานำมันมาสร้างเป็น Customer Loyalty Program เพื่อที่จะสร้างตัว Personalized Marketing เนี่ยส่งแคมเปญที่มัน highly target เนี่ยตรงเข้าไปหากับลูกค้าของเราได้นะครับสำหรับตัว Customer Data Platform ที่ผมพูดมานะครับ มันก็จบไปแล้ว สอง ซีรีส์จากแพลตฟอร์มที่แล้วพอดแคสต์ที่แล้วขอโทษทีครับ จากพอดแคสต์ที่แล้วเนี่ยผมมีพูดในเรื่องของมูจิเนาะแล้วก็วันนี้ก็มีอธิบายในเรื่องของ Customer Data Platform มากขึ้นนะครับ ว่ามันคือ Data กับ ซี อาร์ เอ็ม ที่มันมัน combine กันทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทำ Personalized Marketing นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวข้องกับตัว ซี ดี พี เนี่ยลองนำมันไปศึกษาปรับปรุงเพิ่มเติมในองค์กรของเรานะครับสำหรับบางองค์กรเนี่ยที่เป็น business คล้ายๆกันเนี่ยก็ลองลองลองเข้าไป study ดูนะครับ หรือว่าลองหา trial หรือว่าเรียกให้ vendor ที่เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ค่ายต่างๆ ที่เป็น ซี ดี พี เนี่ยเข้ามา present ให้ดูก็ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ว่า การที่เราดู success success story ของ business model ที่ใกล้เคียงกับเราไม่ใช่เรื่องผิดนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของ digital transformation แน่นอน เพราะว่าในโลกนี้ก็จะมี business model ที่คล้ายๆกันเนาะเราดู success story ของค่ายต่างๆนะครับ แล้วก็ลองมาปรับใช้ดูกับตัวองค์กรของเรา ก็เข้าใจว่าน่าจะทำให้ เกิดไอเดีย แล้วก็เราสามารถนำมาไปปรับใช้ให้กับเหมาะเหมาะกับ องค์กรของเรา แล้วก็เหมาะกับ Product ของเราได้นะครับ วันนี้ก็ยังไงฝากติดตาม The Enterprise Podcast ในตอนถัดๆไปด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน